สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมอยู่กับผมหม่อนอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงจะเดากันว่าเฮ้ยต้องมาเรื่องของ World War One สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกแน่เลย แต่ในวันนี้เนี่ยเราพักเรื่องของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ ผมคิดว่ามันจะเยอะไปแล้วสงครามยุคใหม่เนี่ยก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องของโลกยุคเก่าเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันบ้าง เรียกได้ว่าถ้าเราพูดถึงมหาอำนาจของโลกยุคเก่าเนี่ยนะครับผมก่อนที่เรียกได้ว่าจะถึงยุค modern ปัจจุบันนี้เนี่ยยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคสำรวจโลกอ่ะผู้ที่มีกำลังด้านไหนถึงจะเป็นมหาอำนาจของโลกครับก็แน่นอนเลยครับผมก็ต้องเป็นเรือถูกไหมล่ะเพราะว่าเรือเนี่ยเคลื่อนที่ไปทั่วโลกได้ยังไงเลยครับผมมีการสำรวจมากมายเลยและยุคนั้นก็คือการล่าอาณานิคมนั่นเองแต่พอเราเจาะลึกเข้าไปในยุคของการเดินเรือเนี่ยนะก็เรียกได้ว่ามหาอำนาจของการเดินเรือเนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับไปสลับมาถูกไหมมหาอำนาจทางการเดินเรือที่เรานึกออกเนี่ยก็คงจะมีสัก สี่ห้า ประเทศแหละแล้วในประเทศที่เรานึกออกเนี่ยก็คงจะเป็นประเทศยุโรปเลยหมดใช่ไหมล่ะครับผมจะเป็นอะไรบ้างล่ะอังกฤษสเปนโปรตุเกสฮอลแลนด์ฝรั่งเศสก็คงจะมีประมาณนี้แหละถูกไหมเราก็นึกอันอื่นไม่ออกแล้วเลยครับมันก็อยู่เท่านี้เลยครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นยุคยึดโลกก็แล้วกันซึ่งการที่อังกฤษเนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในแง่มุมของอาณาเขตเนี่ยนะครับก็มาจากการเดินเรือนี่แหละครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสเปนกับโปรตุเกสกันดีกว่าเพราะว่านะครับผมมันได้เกิดการแบ่งโลกใบนี้ขึ้นเลยนะครับโดยพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปนั่นเองเรื่องราวนี้เป็นยังไงนะครับผมการแบ่งโลกให้โปรตุเกสกับสเปนเป็นยังไงตอนนั้นบอกเลยว่าในช่วงเวลานั้นนะโปรตุเกสกับสเปนเนี่ยโหดมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบเจ้าโลกเลยก็ว่าได้โดยจริงๆแล้วโปรตุเกสเนี่ยนำเรื่องการเดินเรืออยู่ด้วยซึ่งในช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาไหนนะครับคือช่วงเวลาหลังจากที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลของ East Holy Roman Empire เนี่ยได้ถูกยึดครองโดยจักรวรรดิออตโตมันจากการนำของเมเมต the Second หรือว่าเมเมตที่สองเนี่ยได้สำเร็จนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน mark ในประวัติศาสตร์ที่นักประวัติศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเขาใช้ดูกันว่านี่แหละคือจุดจบของยุคกลางและเรียกได้ว่านำพายุคสมัยใหม่มาให้กับโลกใบนี้ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาก็ได้ผ่านไปถูกไหมการค้นพบโลกเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมแล้วตัวของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยก็ได้เดินทางมาจากเจนัวนะตอนแรกก็เรียกได้ว่ามาหาทางโปรตุเกสก่อนมาหา King เจ้า the Second แต่เรียกได้ว่ามาหาโปรตุเกสเนี่ยโน้มน้าวไม่สำเร็จนะครับผมสุดท้ายก็ไปที่สเปนนะครับก็ได้ไปเจอกับ King เฟอร์ดินานด์แล้วก็ตัวของ Queen อิซาเบลล่าตัวของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเองอ่ะก็อยากเดินทางแบบไปทางตะวันตกเหลือเกินเนี่ยซึ่งในตอนนั้นเองสเปนเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยโปรตุเกสอ่ะนำไปแล้วนะครับผมเพราะโปรตุเกสอ่ะเดินเรือไปถึงมหาสมุทรอินเดียไปถึงฝั่งเอเชียอะไรแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่สเปนต้องการเนี่ยคือการ รับความเสี่ยงใหม่ๆเข้ามานะครับผมการที่จะส่งโคลัมบัสเดินทางไปสำรวจยังโลกตะวันตกเนี่ยถ้าเกิดมันล้มเหลวอะเรียกได้ว่าเสียเงินนิดเดียวเองนะครับไม่เยอะเลยแต่ถ้าได้มาเนี่ยนะครับผมถ้าไปเจอดินแดนใหม่ที่เรียกได้ว่ายังไม่มีชาติยุโรปเนี่ยไปถึงมาก่อนพวกเขาจะร่ำรวยมหาศาลแบบที่นึกไม่ถึงเลยนึกไม่ออกเลยว่ามันจะรวยขนาดไหนและแน่นอนนะครับผมก็ได้มีการส่งตัวของโคลัมบัสไปในวันที่หกกันยายนปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โคลัมบัสนะครับผมได้ออกเดินทางจากเกาะคานารีด้วยเรือทั้งสามที่เรียกได้ว่าการเดินทางนี้จะเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนโลกนี้ไปเลยก็ว่าได้นะครับผมการเดินทางนี้ประกอบไปด้วยเรือสามลำที่มีชื่อว่านีน่าปินตาแล้วก็ซานตามาเรียและพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงทวีปอเมริกาในช่วงเดือนตุลาคมนะครับผมสถานที่แรกที่พวกเขาไปถึงเนี่ยน่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของบาฮามาสในปัจจุบันนี้โดยเขาได้ตั้งชื่อเกาะที่เขาไปถึงเนี่ยว่าซานซาวาดอร์ครับจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปสำรวจต่ออีกนิดหน่อยตรงคิวบานะครับผมแล้วก็เดินทางกลับมาโดยมุ่งหน้าไปยังสเปนแต่เรียกได้ว่าในการกลับมาเนี่ยนะครับผมก็เจอกับพายุแล้วก็โดนพวกโปรตุเกสจับไปด้วยสุดท้ายก็ได้เดินทางกลับมาซ่อมเรือที่ลิสบอนซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นข้อถกเถียงกันในประวัติศาสตร์นะว่าบางทีเนี่ยตัวของโคลัมบัสอาจจะอยากแวะมาที่ลิสบอนเพื่อมาโม้ถึงความสำเร็จของเขาที่ในตอนแรกคิงเจ้าที่สองเนี่ยไม่ยอมให้เขาไปเนี่ยไม่สนับสนุนเขาในการเดินทางในครั้งนี้ตัวของคิงเจ้าที่สองเองอ่ะก็ได้เรียกโคลัมบัสเข้าพบนะครับผมแล้วก็ได้บอกว่าเนี่ยไอ้ดินแดนที่โคลัมบัสพบอ่ะเป็นของโปรตุเกสนะไม่ใช่สเปนซึ่งหลังจากนั้นเองอ่ะตัวของโคลัมบัสก็ได้เดินทางต่อไปยังสเปนนะครับผมทางสเปนเองอ่ะก็โอ้โหทำกับโคลัมบัสราวกับวีรบุรุษเลยครับผู้พบดินแดนแห่งใหม่ถูกไหมครับผมแบบทุกคนเนี่ยสรรเสริญเขาไปหมดเลยแต่เรียกได้ว่าตัวของโปรตุเกสเองอ่ะก็ declare แล้วไงว่าไอ้ดินแดนใหม่เนี่ยของกูไม่ใช่ของสเปนโปรตุเกสเองเนี่ยก็ได้เตรียมกองเรือไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวโคลัมบัสจะกลับไปใหม่ใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวเอากองเรือไปด้วยเลยนะแล้วก็ไปยึดแล้วก็ให้เป็นโปรตุเกสไปเลยเย่เย่จบจบครับแต่สเปนเนี่ยมีหรือจะยอมนะครับผมสเปนเองก็ได้เตรียมกองเรือของพวกเขามาเหมือนกันแต่ในยุคนั้นเองเนี่ยโปรตุเกสเทพสุดนะครับผมโปรตุเกสเนี่ยเทพกว่าสเปนเองเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะเตรียมกองเรือไปอ่ะก็รู้ดีว่าไม่สู้ดีกว่านะครับผมทางตัวของควีนอิซาเบลล่าแล้วก็ตัวของคิงเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็เลยได้ให้คนคนหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีอำนาจเหนือเหล่ากษัตริย์เนี่ยนะครับผมเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้นั่นก็คือตัวของโป๊ปนั่นเองครับหรือว่าพระสันตะปาปาในตอนแรกเนี่ยโป๊ปก็ได้เข้ามาช่วยนะครับผมโดยการให้เหมือนสารอันแรกมาแต่เรียกได้ว่าสเปนเองเนี่ยก็ไม่พอใจแล้วก็โป๊ปคนนี้เองเนี่ยก็เป็นคนสเปนด้วยนะครับผมก็เลยแบบเออเนี่ยเดี๋ยวคิงเฟอร์ดินานด์จะไม่ค่อยอยากช่วยในแบบ การขอทหารอะไรแบบนี้หรือเปล่าทำให้เรียกได้ว่าในสารฉบับที่สองเนี่ยมีการตีเส้นแบ่งออกมาเลยนะครับผมแบ่งโลกกันเลยครึ่งโลกเลยทางฝั่งตะวันออกเนี่ยตรงแอฟริกาอะไรเนี่ยแล้วก็ยาวไปถึงเอเชียเลยถูกไหมก็โปรตุเกสเอาไปนะครับผมส่วนทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ให้สเปนเอาไปหมดเลยครับแต่เส้นนี้แม่งโคตรไม่ยุติธรรมเลยนะครับผมเพราะว่าแม่งขีดมากลางมหาสมุทรเลยครับโปรตุเกสจะไม่ได้อะไรในโลกใหม่เลยโปรตุเกสจะไม่ได้อะไรจากทวีปอเมริกาเลยและด้วยเหตุนี้เองนะครับผมโปรตุเกสก็ไม่ยอมนะครับผมคิงเจาหรือว่าคิงโจอา the Second เนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบไม่สนใจแล้วนะครับผมกองทัพเรือของโปรตุเกสในตอนนี้เรียกได้ว่าแบบอยู่ในจุด peak อะจุดสูงสุดของโลกแล้วอะครับคือแบบว่ากูคือ number one อะมึงจะมาแบบสั่งเสิงอะไรขนาดนั้นแม้ว่าจะยังพอฟังโป๊ปอยู่บ้างก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เลยมีการแก้ไขเส้นใหม่นะครับผมให้โปรตุเกสเนี่ยก็ได้สิทธิ์ในดินแดนโลกใหม่ด้วยโดยสนธิสัญญาใหม่นี้นะครับผมได้ถูกเซ็นในวันที่เจ็ดมิถุนายนปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สนธิสัญญานี้เราเรียกว่าสนธิสัญญาแห่งทอโดซิยัสนะครับผมซึ่งเป็นการเหมือนขีดเส้นใหม่นะครับทางโปรตุเกสเนี่ยก็เลยได้บราซิลไปด้วยนั่นเองส่วนที่เหลือก็เป็นของสเปนไปนะครับผมซึ่งก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศบราซิลยังพูดภาษาโปรตุเกสกันอยู่กลายเป็นภาษาหลักของประเทศไปส่วนประเทศในลาตินอเมริกาอื่นเนี่ยนะครับผมก็จะใช้ภาษาสเปนกันแล้วก็ต่อจากนั้นมาเนี่ยนะครับผมเมื่อมีการค้นพบว่าโลกมันกลมเนี่ยนะครับก็ต้องมีการตีเส้นเพิ่มใหม่นะครับเพราะว่าเส้นอันนี้มันแบ่งมาโซนเดียวไงไม่ได้แบ่งของโซนเอเชียด้วยก็ได้มีการเพิ่มเติมในไอ้ตรงสัญญาข้อนี้ไปนะครับผมในสนธิสัญญาแห่งซาราโกซาครับแล้วก็เรียกได้ว่าในตอนนั้นน่ะโปรตุเกสคือโคตรแห่งโคตรรวยนะครับผมก็ได้มีการให้เงินสเปนไปด้วยนะให้ทองสเปนไปจำนวนมากมายมหาศาลแล้วสเปนเองเนี่ยก็เอาไปใช้ในการบวกกับฝรั่งเศสนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็เป็นเรื่องราวที่เอามาเจาะได้อีกเป็นคลิปแยกเลยแต่เรียกได้ว่าอันนี้คือที่มาสำคัญของเส้นแบ่งโลกที่เรียกได้ว่าแบ่งความมั่งคั่งระหว่างสเปนกับโปรตุเกสก็แล้วกันนะครับตั้งแต่แบบอันแรกเลยที่ตีเส้นแรกมาแล้วก็เส้นที่สองที่ตีมาเพื่อครอบโลกอีกทีหนึ่งและนี่ก็เป็นเรื่องราวแบบสรุปนะครับจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องราวอีกเยอะมากมายเลยอาจจะต้องไปหาแบบโดยละเอียดนะครับผมเพราะว่าในแต่ละสนธิสัญญาเนี่ยมันก็มีข้ออะไรระบุกันเต็มไปหมดเลยแต่ผมคิดว่าเราคงไม่ต้องรู้ละเอียดขนาดนั้นหรอกเนาะแล้วก็เรียกได้ว่ารู้แบบโดยรวมของประวัติศาสตร์ก็พอแล้วนะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ